ครั้งหนึ่ง เราได้รู้จักเกมเกมหนึ่ง ได้ถ่ายวิดีโอเกมนั้นไว้ใน channel เก่า ได้รู้จักเกมเกมนั้น ไปไกลเกิน จนกระทั่ง เกาหลีใต้ได้บล็อก IP ของไทยเอาไว้ ทำให้เราไม่ได้เล่นมันอีก ถึงจะมุดดินไปกี่สิบรอบก็ตาม แต่ผลสุดท้ายที่ตามมา ก็ไร้ค่า ผมมองหันกลับมาจากจุดเริ่มต้น ก่อนที่ผมจะมาถึงทูนี่แลนด์ ผมกลับไปที่ค่ายกู เคโรโรปังปังค่ายกู และผลที่ออกมา ที่ผมได้ไปเจอ
ขอ test ฮะ โอ้โห
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย กูพอจะรู้อยู่อะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่โจลิดี้ถืออยู่นั้นนะฮะ คือปืนสั้นนะฮะ <laughs> มึงยิงยังไงของมึงวะเนี่ย ไม่คือก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเซิร์ฟกลุ่มเป็นเซิร์ฟเริ่มต้นของเคโรปังปังนะฮะจากนั้นก็ค่ายทูนิแลนด์ก็รับมาทำต่อ แล้วผลที่ออกมาก็คือค่ายกูไม่ได้อัปเดตมาอย่างน้อยประมาณ 3-4 ปีแล้ว ต่างกับทูนี่แลนด์นะครับ ซึ่งมีการอัปเดตอยู่ค่อนข้างจะบ่อย แล้วก็ตลอดด้วย แต่ปัญหาคือมึงบล็อก IP กู แล้วกูก็มาเจอสภาพแบบนี้ ปืนสั้นเหี้ยเลยยิงรัวอะไรเนี่ย นี่ขนาด M4 นะเว้ย พ่อมึงกูจะได้คิวไหมเนี่ย สกอร์รวมไป30,000 กว่า <laughs> กูได้ 4,000 กว่าเนี่ยควย จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย มาเนี่ย โอ้โห มึงยิงขนาดนั้นวัดสไน <laughs> อันนั้นคือสไนฮะสไนเกมนี้มันยิงได้แบบ ช้าอยู่นะฮะ มันไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้น ไอ้เฮียนี่แม่งโปรอีกแล้ว ไม่แปลกใจที่ทำไมแม่งไม่มีใครเล่น คือแบบเซิร์ฟน้อยมากเลยเข้ามาเล่นทีแบบประมาณไม่ถึง 5 ขีด จาก 20นะฮะ แหมพ่อมึงยิงเป็นสายนะเลยปาดไปขนาดนั้นนะ กระสุนมึงก็เร็วขนาดนั้น แล้วกระสุนกูเนี่ย <laughs> MC มันกากเกินเรื่องมันขนาดนั้นนะ <laughs> พอมาเจอกับโปรนี่เฮี้ยเลยนะฮะปืนสั้นปกติ damage สูงอยู่แล้ว แต่ M4 มันไม่ขนาดนั้นไงปัญหา <laughs> ควย เนี่ยเชื่อพอ แล้วมึงเจออะไร มึงเจอ lightsaber <laughs> โอ้บิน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  fuck you Stephen แล้วก็ได้กล่องมาเฟียหนึ่งโอ้โหขอบพระคุณครับ โอ้ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยฮะ <coughs> ยิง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  ได้แต่ assist ไปเนี่ย ควย ให้กูได้ kill สักอันหน่อยก็ได้แบ่งให้กูหน่อยก็ได้ มึงดูนะฮะคุณมึงดูนะฮะ <laughs> คือกูยอมเลยอ่ะกูยอมเลยอ่ะมึงทำอะไรก็เรื่องของมึงเลยนะฮะโอเค โอเคยิงต่อไปยิงต่อไปเอาที่มึงสบายใจโอ้โห บอสออกมาแล้วฮะดูนะฮะ เราจะสอนวิธีการเก็บบอสภายในพริบตาเดียวเล็ง scope ยิงแม่คนนี้เด้อ โอ้ โอเคเอาที่มึงสบายใจ เออ ทอยลูกเต๋าฮะจะได้ถ้าสมมุติทอยได้สูงกว่าเนี่ยจะได้กล่องฟรีนะฮะ กล่องฟรีอีกอันหนึ่ง เอาอ๋อโหกูได้แค่2แม่งฝั่งนั้นได้4นิ้วว่ะกูลืมเลย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ คนไทยเอาเกมเคโรปังปังเข้านะแต่ไม่ใช่ของกูมนะฮะอยากได้ของทูนี่แลนด์ แต่ปัญหาก็คือเราโดนบล็อกไปใช่ไหมล่ะแล้วคราวนี้ก็เหลือแต่กูมนะฮะที่เข้าได้ตอนนี้เอ้าทำไมเปิดกล่องไม่ได้วะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมกูเปิดกล่องไม่ได้ปกติก็ต้องกุญแจเหลืองเปิดได้ทุกอย่างนะเอาออกก่อนไม่เป็นไร ต้องมาออกเปิดมาออกข้างนอกใช่ไหมไหนลองดูสิกดปิด นี่ไง เอาละได้ปืนที่อะไรเปิดอะไรได้อะไรขึ้นมาเฮ้ยปืนที่อะไรวะน่ะ เอ้าทำไมได้แค่แยมเดี๋ยวอ๋อหรือว่าแม่งเปิดเข้าไปเราจะเจอปืน แน่เจอเว้ย เอาล่ะมันคือปืนอะไร อันนี้น่าจะเป็นปืนสั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าอานุภาพแรงขนาดไหน ตัวเยอะขนาดนี้ก็เซิร์ฟกลุ่มไม่น่าเล่นนะฮะต้องไปเล่นทูนี่แหละนะแต่ก็ตามฮะก็ <laughs> มีเรื่องที่จะต้อง explain หลังจากไอเสร็จอันนี้ หลังจากเปิดกล่องเสร็จนะ โอเค ก็อย่างที่เราเห็นกันนะฮะ เคโลปังปังถามว่าสนุกไหมสนุกอยู่นะฮะแต่ปัญหาคือพอเข้าเซิร์ฟกลุ่มไปแบบนั้นแล้วเจอสภาพแบบนี้ผมนี่ช็อกเลยฮะ <laughs> คือ ปี 2013 ตอนช่วงตุลานะฮะเป็นช่วงสุดท้ายที่ผมเล่นเกมเคโรโรปังปังได้ จากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยแล้วพอผมกลับมากูมเป็นอย่างนี้ไปแล้วแล้วทูนี่แลนด์เป็นยังไงผมไม่รู้ คือถ้าอยากจะพูดเนี่ยคือทำไมผมถึงมาเล่นเคโรปังปังตอนนี้ ถึงมันจะเป็นเกมเก่า ผมก็อยากลองถามดูว่า คิดว่าเป็นยังไง เอาง่ายๆนะ ถ้ามี keroro pang pang เข้ามาในไทยแบบจากทูนี่แลนด์ง่ายๆนะ ผมเล่นเกมนี้เกมแรกเลยอะ คือผมก็อยากเล่นเกมเก่าๆ เล่นเกม FPS แบบโง่ๆแบบนี้แหละ ก็ไม่จำเป็นที่อยากจะแบบต้องแบบดีอะไรขนาดนั้น คือมันสนุก คือในสายตาผมถือว่าสนุกนะ แต่ว่าคือผมก็เป็นผู้เล่นเก่า แต่พอกลับมาอย่างนี้ก็ บางคนอาจจะไม่เห็น แต่ว่าถ้าคุณลองกลับเข้าไปดูในสิ่งที่ผมทำออกมานะ ใน Channel เก่า กลับไปดู ถ้าลองกลับไปย้อนดู ดูซิว่าสมัยที่ไม่เป็นที่ไม่มีโปรนี่ มันสนุกไหม สำหรับผมก็บอกก่อนนะ สนุกนะสำหรับผม โอเคฮะ ยังไงก็ตามนะฮะ ก็ถ้า เหมือนคือที่ทำไปก็เหมือนแบบอยากจะลองแบบโปรโมทให้ทุกคนรู้ว่า สนใจหรือเปล่า อยากให้เข้าไทยไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถึงผมพูดไปอย่างนี้ก็ไม่ได้มีผลที่จะทำให้เข้าไทยได้หรอกครับ <laughs> แต่ ก็กลับมาเล่นก็มีแค่นี้ แต่ ทำไมเวลาแบบนี้กูแบบไปต่อไม่ได้แล้วแม่งเป็นซึนไปเลยซึนเดเลยไปเลยวะ โอเคฮะ ยังไงก็ตามมาก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะในวิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละ